สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนสายๆเนาะ มีเหตุอีกแล้ว สั่งหินเขา นู่น ถอยลงยังไงก็ไม่รู้ ถอยลงถนน พ่วงลูกลงถนน เหมือนเห็นเขาบอกว่า ลมหมด พอไอ้นี่เข้าก็ไหลลงไปเลย เพิ่งจะลากผ้าใบไป เพิ่งจะลากผ้าใบลงไปให้เขาดั้มหินลงเนาะ ให้เขาดั้มลูกลง แล้วก็รอรถทางบริษัทเขามาดึง ขวางถนนเลยอะเป็นไอ้เข้ขวางคลองเลย นานแล้วนะเนี่ย ก็เป็นชั่วโมงแล้วล่ะ แต่โชคยังดีนะว่าตรงช่วงหน้ารถอ่ะมันยังมีช่องว่างอยู่ให้รถผ่านไปผ่านมาได้ โหทำไมอย่างนั้นละงานเข้าเลยเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดู ขวางถนนอยู่เลยนะนั่นน่ะ ก็คือสั่งอิฐมาทำอิฐบล็อกไง เห็นไหมมันมีรถที่มาจากช่องว่างอ่ะ เห็นไหมมันมีช่องว่างอยู่ช่วงหน้ารถ ถ้าไม่มีแล้วก็โอ้ยงานเข้ารถติดยาวเหยียดแน่เลย เพราะว่าถนนสายเนี้ยมันวิ่งผ่านไปแต่ละหมู่บ้านได้ไง ถ้าวิ่งไปทางนู้นก็จะออกหน้าอำเภอตรงที่รถมันวิ่งออกไปเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ตรงข้างๆหน้ารถไอ้รถพ่วงอ่ะ มันไปกุสุมานเนาะ <coughs> รอรถเข้ามาดึง ไม่รู้รถทางบริษัทเขาจะมาตอนไหน นู่นน่ะ ลูกมันทิ่มลงไปดีนะไม่ลงวิ่งนาเขาน่ะ แต่ก็ดำลงแล้วล่ะ เห็นเขาว่าลมมันหมด พอลมหมดแล้วมันก็ไหลลงไปเลยเพราะรถมันหนักด้วยเนาะ เพราะว่าบนรถอ่ะ มันมีหินอยู่ หินที่จะเอามาทำอิฐบล็อกอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูเป็นหินแบบเนี้ย นี่ก็มาลากผ้าใบไปนะเนี่ยไปเอาไปปูให้เขาเทหิน นี่ไงมันจะเป็นหินแบบเนี้ยเอามาทำอิฐบล็อก เป็นหินแบบเนี้ยแล้วคิดดูหินมันเปียกน้ำอ่ะ หินแบบนี้มันเปียกน้ำมันหนัก ไปงั้นก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบาย